คนคนนี้เนี่ยอยู่สายบุญกับผมตลอดเลยทำบุญเยอะมาก
ใช่
แล้ววันนี้อยู่ๆ
วูบ
ทิ้งดิ่งลงมา
อา ใช่ครับ
ผมมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ย มีกรรมหนัก
ใช่
ความรู้สึกผมนะ
เลวอะครับ ใช้คำว่าเลวเลยดี
อ่า
เละเละเละพอเออ
กว่าเละเออ เละเลยครับ ใช้คำว่าเละนะครับ
อ่า
คนคนหนึ่งอะเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ แม่ต้องร้องไห้ คนที่อยู่ด้วยต้อง ต้อง ต้องทุกข์ใจ อะไรเงี้ยครับ อะ ขึ้นไปนั่งบนชั้น อะ ดาดฟ้าชั้น สี่ แล้วก็ อ่า คิดว่าลง ไป ลงไปข้างล่างอะ
มีอะไรที่
อืม
การทำเอาไว้
อืม
ไอ้สิ่งนั้นน่ะมันตามกลับมาหาเรา
อืม
กำลังจะบอกว่าไอ้ยี่สิบกว่าตอนตั้งแต่สิบกว่าจนถึงยี่สิบกว่าที่ชั่วร้ายมาเนี่ยขอขออภัยนะ
มันกำลังส่งผล ใช่
ครับ
มันกำลังส่งผลมาณตอนนี้เหรอ
ถูก
เพราะฉะนั้น
ถูก
อ่า
แต่เขาต้องบอกว่าเขาเคยทำอะไร
ไปทำอะไรมา
อา
เราถึงจะช่วยเขาได้
อ่าไล่ไปที step
อ่ะ
ติดยา ทำแท้ง ผมอะจำได้ว่า สี่ผมอะจำ
จริงๆหก
ซึ่งทุกวันเนี้ยผมเรียกเขากินข้าว แล้วก็อุทิศบุญให้ ตั้งชื่อให้ สี่ คนเลย
เขาไม่รับเลยสักคนเดียวพี่
มณิกาเห็นอะไรตอนนี้
เห็นผู้ชายตัวสีเทาๆใช้คำว่าสิงสถิตอยู่กับพี่เขาตลอดเวลา
อุ้ย เงาตามตัว
เงาตามตัวหนูขอใช้คำว่าเจ้าเกณฑ์ชะตา
อืม อุ้ยคือยังไงอะเจ้าเกณฑ์ชะตา
มันหนักกว่าเจ้ากรรมนายเวรพี่เจ
หนักกว่านี้ถ้าเรื่องการทำแท้งมีหนักกว่านี้ไหม
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
The Sixth Sense นะฮะวัน
อ่าฮะ
ค่ะ
นี้มีเรื่องราวของเคสเคสหนึ่ง
อืม
อืม
บุกมาถึงกองของรายการเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนคนนี้เนี่ยอยู่สายบุญกับผมตลอดเลยไปทำบุญที่ไหนเนี่ยเขาก็จะไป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 ทุกที่และทำบุญเยอะมาก
โอ้ ค่ะ อืม
คราวนี้พอการทำบุญเยอะมากเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าทำบุญหนัก
จ้ะ
อือฮึ
ไปไหนก็ไปช่วยทุกคนทำทุกอย่างแต่ปัญหาชีวิตกลับแย่ครับ
อ่า
มันก็เลยเฮ้ยเกิดคำถามกับผมดีขนาดนี้ทำขนาดนี้ทำไมชีวิตยังแย่อยู่
ทำไมทำดีไม่ได้ดี
อ่ะ ถูกต้องอ่ะสวัสดีครับคุณ
อืม
สวัสดี
ทอมครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ะ
คุณทอมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ก็ เอ่อ ตอนนี้ก็คือแบบว่า อ่า เดินหน้าก็ไปไม่ได้ ถอยหลังก็ไปไม่ได้
อ่า
คิดจะออกซ้ายก็ไปไม่ได้ขวาก็ไปไม่ได้
อืม อืม
นอน นอนร้องไห้ ที่เป็นผู้ชายนะครับ นอนร้องไห้น้ำตาซึมทุกวัน
เหรอ
ครับ
อันนี้เนี่ยผมบอกก่อนนะเรื่องการไปทำบุญ Sixth Sense ไปไหนเจอคุณทอมที่นั่น
ครับ
อืม
อืม
ไม่อยู่สายกับข้าว
ครับ
ก็ต้องอยู่ทุกสายและผมเนี่ยพยายามในหลายๆครั้งนะเวลาผมเจอคุณทอมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีกรรมหนัก
ใช่
อืม
ความรู้สึกผมนะแล้วผมก็จะให้ให้คุณทอมเนี่ยจะขึ้นไปถวายพระไตรไปต่างๆคืออยากให้ให้เขาอะได้ผ่านได้ทำคราวนี้เนี่ยสิ่งเนี้ยพี่โอ
ได้ทำอืม
ครับ
มันนิกา
ค่ะ
เอาตรงนี้ก่อน เอาสิ่งที่เอาสิ่งที่พี่โอรู้สึกก่อนก่อนจะเป็นมานิกาอะสิ่งที่พี่โอรู้สึกกับทอมตอนเนี้ย เราเห็นวันเดือนปีเกิดมาเรียบร้อยแล้วเราเห็นดวงเขาแล้ว
อ่าฮะ
ดวงเขาเป็นยังไง
อ๋อดวงของ
อันนี้คือดวงดูดวงจีนนะอันนี้ดวงจีนนะ
ก็ของพี่ทอมนะก็
อ่า
เออ
คือจะเข้ากับใครหรือคนรอบข้างเนี่ยก็ไม่ค่อยโอเค
อืม
คือเป็นคนที่แบบฉัน จะอยู่กับใครเนี่ยลำบาก
อ่าฮะ
อืม
เหมือนใจเขาเนี่ยแบบจะอยากอยากจะอยู่คนเดียว
ครับ
ทำอะไรก็จะพึ่งตัวตัวคนเองตัวคนตัวคนเดียวนี่แหละ
อ่า
มันคือแกใช้สมองของตัวเองมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของตามดวงเขานะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็บางครั้งเขาจะอึดอัด อึดอัดในตัวเขาเองพออึดอัดตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เริ่ม
อืม
เหมือนเก็บนะจะพูดว่าใช้ว่าเก็บเลยกัน
อ่า
แล้วทีเนี้ยจะไม่รู้จะไประบายใครไง
ครับ
หาที่พึ่งจะนู่นไอ้นี่ไอ้นั่นบางทีก็ต้องมาเศร้ากับตัวเอง
อือฮึ
นั่นแหละมันก็ทำให้เขาเป็นทุกข์
ครับ
ทีนี้ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเขาแบกไง
อืม
เหมือนเขาแบกภาระ แต่ในสายหรือตัวชะตาเขาเนี่ยที่ดูไปแล้วนะคร่าวๆเนี่ยมาสายบุญนี่ถูกแล้วนะครับ
ครับ
อ่ามาสายบุญนี่ถูกว่าชอบทำบุญก็ถูกแล้ว
อ่า
อ่าฮะ อ่าที่พูดไปเรื่องของการอยู่คนเดียวแล้วเรามาทางนี้มันเป็นชะตาของเขา
ครับโอเคอ่ะประมาณแค่นี้ก่อนผมบอกก่อนนะพี่โอไม่ได้รับดูดวงนะครับคุณไม่ต้องส่งมานะครับพี่โอไม่ได้รับดูดวงนะครับ
ไม่ดูไม่แล้วไม่ต้อง อ่ะ
ผมแค่ลองเปิดฐานดวงดูเฉยๆ
อ่ะ
สิ่งที่พี่โอพูดเป็นไง
ครับตรงครับคือเอ่อบอกกับตัวเองบอกกับตัวเองทุกทุกครั้งว่าชีวิตหนึ่งอะต้องอยู่คนเดียว
อืม ครับ อืม
อ่าคือไม่โทษคนอื่นนะครับคือทุกคนอะก็มีชีวิตการแบบไปอยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนอยู่กันอย่างเงี้ยแต่ชีวิตผมอะมันพออยู่กับคนอื่นแล้วมันมันน้อยใจคนอื่นมั่งมันคิดคิดว่าคนอื่นเขาเอ่อเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยคือแบบโทษตัวเองว่าสมควรอยู่คนเดียวดีกว่า
ใต้รอยยิ้มของคุณนะ
ใช่
อืม
ผมมองเนี่ยคุณทอมเนี่ยเป็นคนมีรอยยิ้มอยู่ตลอดกับทุกสิ่งทุกอย่างแต่ภายใต้รอยยิ้มของเขา เขามีความคิดน้อยใจ
ทุก
น้อยอกน้อยใจ
ใช่
อยู่กับตัวเองแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันถึงอย่างนี้วะทำไมมันถึงอย่างนั้น
อา
แล้วเราก็สร้างกำแพงหนึ่งมาเพื่อปกป้องตัวเอง
อ่า ใช่
ในการที่จะเอ้ยฉันไม่เป็นไรเว้ย
อืม
อืม
ฉันยิ้มฉันสู้ฉันสนุกมณิกาเห็นอะไรตอนนี้
เห็นผู้ชาย <coughs> ตัวสีเทาๆแล้วก็
อุ้ย
ไม่ใส่เสื้อแต่เหมือนจะแก่ๆหน่อยมีหนวด เครา
อืม
โพกผ้าเอาเหมือนผ้าขาวม้ามาโพกแต่ทุกอย่างที่หนูเห็นเป็นสีเทาหมดเลยแล้วก็ข้างล่างนุ่งเหมือนเป็นผ้าผ้าสรงหรือผ้าขาวม้าหรือจงกระเบนหรืออะไรสักอย่างที่เป็นผ้าขาวม้าหนูเห็นไม่ชัดข้างล่าง
ครับ
เดินสถิตใช้คำว่าสิงสถิตอยู่กับพี่เขาตลอดเวลา
เงาตามตัว
เงาตามตัวหนูขอใช้คำว่าเจ้าเกณฑ์ชะตา
อืม อุ้ยคือยังไงอะเจ้าเกณฑ์ชะตา
มันหนักกว่าเจ้ากรรมนายเวรพี่เจ
เหรอ
คือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยโอเคเขามีวาระกรรม กับเรา
ครับ
แต่เจ้าเกณฑ์ชะตาคือดวงวิญญาณที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละ
อืมอืม ครับ
แต่มี บุพกรรมบางอย่าง
อืม
ที่ฤทธิ์เขาอะส่งอิทธิพลกับการคิดตัดสินใจหรือเรื่องราวต่างๆที่เราต้องพบต้องเจอต้องผ่าน
อืม
ในแต่ละเรื่องราวด้วยได้
อือฮึ
อันนี้คือเจ้าเกณฑ์ชะตา
อ่า
อืม
คนคนนี้จะบอกผมเสมอว่าต้องไปตรงนี้สิต้องไปที่นี่สิเป็นคนเป็นคนบอกผมตลอดเวลาจะ
อือ อ้าว คุณเคยเห็นคนคนนี้
เขาบอกมาในมาในหัวผม
ได้ยินเสียงเขา ผู้หญิงผู้ชายนะ
อ่าว่า
ผู้ชายค่ะ
คนคนนี้แหละจะบอกผมว่าต้องไปต้องอ่าต้องไปซ้ายไปขวาไปวัดนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้อะไรเงี้ย
ไปซ้ายไปขวา อา เอาผมถามนะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาต ขอโทษนะ อันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของทางจิต
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่
มั่นใจ
ผมมั่นใจว่าผม
เพราะ
ผมไม่ได้เป็นบ้า
เราทำงานปกติ
ครับสิ่งที่เขาจะบอกให้ผมไปอ่ะคือ
อืม
มันจะเป็นการบอกว่าไปในทางที่มันดีๆครับ
อ๋อ
ไปในใช่
ให้ไปนู่นให้ไปนี่
อ่าฮะ
ให้ไปทำบุญนี่
อ่าใช่ไปไปตรงนั้นสิ
เฮ้ย อา
คือตอนที่ผมทุกข์ใจอ่ะเขาจะให้ผมเข้าห้องพระอย่างเดียวเลย
อืม
ให้สวดมนต์นั่งสมาธิตลอดเวลา
ครับ
ซึ่งมันเป็นวาระกรรมที่เกี่ยวข้องกับคนที่ตามพี่เขา
อา อะฮะ
ในวาระกรรมเนี้ยส้มยังเห็นไม่ชัดว่ามันคือวาระอะไรกรรมวิบากอะไร
ครับ อืม
แต่สิ่งที่เขาติดตามมาเนี่ยในรูปลักษณ์ที่เขาเห็นเป็นคนคือเป็นผู้ชายลักษณะนี้แต่ลักษณะดั้งเดิมของเขาคือพญานาค
อืม อุ๊ย ใคร
หนูไม่รู้จักชื่อ
ใครพญานาค นี่เขา เขายิ้มแล้วนะ เขายิ้มแล้วนะ
เป็นคนที่ตามเขาเนี่ยคือพญานาค
อา อา
และเคยมีช่วงชีวิตหนึ่งในช่วงก่อนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหรือก่อน ยี่สิบแปด ปีที่พี่ใช้ชีวิตไม่ได้อยู่ในทางสว่างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาก็เป็นคนนำพี่ให้ไปทางนั้นและดึงพี่ออกมาเหมือนกัน
อุ๊ย นี่
ครับ
ขนลุกนะ นี่ขนลุกนะ
ใช่ครับ
ผมก็ลุกด้วย เออ
ผม
คุณผ่านมาแล้วเหรอ?
ชีวิตผ่านผ่านจุดนั้นมาคือ
อืม
คือผ่านการจะฆ่าตัวตายมาเยอะมากแล้วคือชีวิตช่วงที่คนนั้นบอกคือผมผมอ่า
อืม ดิ่ง
ดิ่ง
เลวครับใช้คำว่าเลวเลยดี
อา
เละเละเละพอเออ
กว่าเละเออเละเลยครับใช้คำว่าเละนะครับ
อา อืม
เอ่อขึ้นไปนั่งบนชั้นดาดฟ้าชั้นสี่แล้วก็คิดว่าลงไปลงไปข้างล่างอ่ะ
ครับ
อ่าคิดว่าแต่ก็คิดไปคิดมาว่าสงสารพ่อสงสารแม่อะไรเงี้ยครับ
อืมตอนนั้นก่อน ผมถามตอนนั้นก่อน ตอนที่นั่งอยู่บนชั้น สี่ เนี่ย มีใครมาบอก มาเตือน มาพูดอะไรไหม?
อันนั้นผมผมคิดไม่ได้แต่แต่คิดถึงถึงหน้าแม่อย่างเดียวเลย
แค่นั้นเลย
ใช่คิดถึงหน้าแม่
เสียงในหัวที่คอยบอกเราให้ไปทางนู้นทางนี้ยังไม่มา
ยังไม่มายังไม่มาใช่ครับ
ยังไม่มา แต่คราวนี้จากการคิดตรงนั้นเนี่ยที่จะโดดลงไปเนี่ย พอกลับขึ้นมาได้ ตั้งสติขึ้นมาได้ ตอนนี้เข้าแต่วัด
ใช่ครับ
ทิ้งความพังตรงนั้น
ครับ
เก็บไว้ข้างหลัง
อืม
บอกกับตัวเองว่าเออสิ่งที่ผ่านมาคนคนหนึ่งอะมึงเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยครับสอนกับตัวเองว่าคนคนหนึ่งอะเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อือๆ ๆ อะฮะ
อ้าวแม่ต้องร้องไห้คนที่อยู่ด้วยต้องต้องต้องทุกข์ใจอะไรเงี้ยครับ
ครับ
โทษตัวเองตลอดเวลาว่า เลวได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นอาครับ
อืมอืมอืม และหลังจากนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเข้าสายบุญต่างๆนานาชีวิตดีขึ้น
อาดีดีดีขึ้นแบบปิดหูปิดตาอาครับใช่ๆๆใช่
ดึงไปจนจุดสูงสุดเลย จุดที่ดีมากๆแล้ววันนี้อยู่ๆทิ้งดิ่งลงมา
วูบ อาใช่ครับ
ตอนนี้ปัญหาที่เกิดคืออะไร
ปัญหาเรื่องหนี้สินปัญหาเรื่องอ่าแฟนทิ้งเรื่องภาระหนี้สินนี่แหละครับส่วนมากอืม
หนี้สิน หนี้สิน
ใช่
อ่ะทะเลาะกับแฟนจนเลิกกันทั้งๆที่อยู่กันมา
อืม ครับ
ยี่สิบ ปีมีลูกไหม
มีลูกครับ
อืม
มีลูกสองคน
สองคนใช่
อือหือแต่วันนี้คือแย่ที่สุดแล้วในชีวิต
ใช่ ใช่
อ่ะมานิกาพี่โอลองดูนะผมไม่รู้นะจากไม่ว่าจาก
เอ่อ
สิ่งที่เห็นมา
สิ่งที่มันเขาสิ่งที่ถูกกระทำเนี่ยณปัจจุบันน่ะมันก็คือผลของที่เราทำงั้นเวลาเราคุยสมมติว่าเปิดใจแต่ว่าเปิดใจมากได้บ้างได้มากน้อยก็ว่ากันไป
ครับ อืม
แต่ว่ามีอะไรที่เคยทำ เคยทำเอาไว้
เคย
การทำเอาไว้
อืม อืม
ไอ้สิ่งนั้นน่ะมันตามกลับมาหาเรา
อืม
กำลังจะบอกว่าไอ้ยี่สิบกว่าตอนตั้งแต่สิบกว่าจนถึงยี่สิบกว่าที่ชั่วร้ายมาเนี่ยขอขออภัยนะ
มันกำลังส่งผล ใช่
ครับถูกถูกครับ
ที่ชั่วร้ายมาเนี่ยมันกำลังส่งผลมาณตอนนี้เหรอ
ถูก
ใช่
ถูกถ้าพี่เขาพูดแค่ว่าเขามีปัญหาอะไรเราจะช่วยเขาไม่ได้แต่เขาต้องบอกว่าเขาเคยทำอะไร
อืม อ่า ไปทำอะไรมา
อา
เราถึงจะช่วยเขาได้
อ่าไล่ไปที step
อ่ะ
ทีละ step
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะให้เขาไล่ step แต่อันไหนที่ผมออกอากาศไม่ได้ผมจะตืดออกแล้วกันคุณพูดได้เลยครับ
ค่ะ
ค่าไฟไงค่าไฟมันแพงเราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงดูโฆษณานะในทีวีอ่ะ เขาโฆษณาว่าประหยัดค่าไฟอย่างนั้นอย่างนี้เราก็อยากจะติด ก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลยเขาส่งมาให้ยี่ห้อนี้เลย Hello Solar โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นสองอะหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบหมื่นห้าเธอแทบตายโอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะสามบานสี่บานแล้วก็แอร์อีกทีวีอีกร้านอาหารที่เราทำอ่ะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงช่วงเดือนเมษาหน้าร้อนนี่นั่งไม่ได้นะคะเพราะว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นหลังคาโรงรถต้องใช้พัดลมไอน้ำถึงสองเครื่องนี่ค่าไฟไม่ไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิดห้าสิบกว่าตัวรอบอาคารค่ะสิบตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วยอันนี้คือใช้ไฟแบบเดียวกันทั้งหมดใช้ไฟจากบ้านทั้งหมดเลย เจ็ดพัน เจ็ดพันกว่าบาทนี่บินไฟยังอยู่เนี่ย จริงนี่ไงเดี๋ยวให้ดู เราเราไม่ได้รู้จักหรอกนะ แต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าแม่ติดถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่สองวันเสร็จอะเร็วมากแล้วก็ใช้ไฟได้เลยโอ้สุดยอดเลยจริงๆยอมรับแล้วก็ติดตั้งสวยงาม ตู้ตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลย มีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไง เขาอยากจะติดบ้าง เราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดแล้วคุณต้องถามตัวเองว่ากลางวันคุณใช้ไฟมากน้อยแค่ไหน อย่างที่ร้านป้านี่ป้าใช้ไฟบอกว่าเยอะมากจริงๆเราเห็นจากค่าไฟหมื่นกว่าบาทของเราลงมาอยู่ที่ เจ็ดพัน ถ้าเราใช้ไฟเยอะโอ้โหแม่เชียร์เลยค่ะประหยัดจริงๆติดเถอะ Hello Solar
ถ้าพี่เขาพูดแค่ว่าเขามีปัญหาอะไร เราจะช่วยเขาไม่ได้
อืม
แต่เขาต้องบอกว่าเขาเคยทำอะไร
อ่า ไปทำอะไรมา
อ่า
เราถึงจะช่วยเขาได้
อ่าไล่ไปที step
อ่ะ
ทีละ step
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะให้เขาไล่ step แต่อันไหนที่ผมออกอากาศไม่ได้ ผมจะตืดออกแล้วกันคุณพูดได้เลยครับ
ค่ะ
คุณทำอะไรมาบ้าง
ติดยาทำทำแท้ง
ทำแท้งอ่า
อ่าทำแท้งคือชีวิตวัยเรียน
กี่ครั้ง
อืม
ผมอะผมมาจำได้ว่าสี่
จริงๆหก
ผมมาจำ อ่าแต่ผมผมจำได้สี่แต่ในใจแต่ในใจเขาอะผมไม่รู้
อืม
อ่าผมมาจำได้ว่าสี่ซึ่งทุกวันเนี่ยผมเรียกเขากินข้าว
อืม
พาเขาไปทำบุญ แล้วก็อุทิศบุญให้ตั้งชื่อให้สี่คนเลย
เขาไม่รับเลยสักคนเดียวพี่
อ่าก็ที่ผมมาวันนี้ ที่ผมมาวันนี้ผมตั้งใจผม พูดกับทุกคนเลยว่า ตั้งใจว่าถ้าเขาต้องการอะไรอ่ะบอกผมหน่อยผมยินดียอมรับ จะทำให้ทุกอย่างเลย
ก็ถ้าจะแนะนำเนี่ยแนะนำแบบ อ่าแบบถ้ามีจิตใจนะจิตใจเราจิตใจดีนะต้องดีแล้วดีแล้วมีสมาธิ
อืม
และตั้งใจให้เขาเนี่ยจริงๆก็แนะนำให้ไปบวช
ไปบวช
ไปในสภาวะที่เขาจะต้องไปบวชเขาต้องมีต้องทิ้งภาวะ
ใช่
เพื่อจะทำให้เขา
บวชพระเลยใช่ไหมพี่
อืม
ใช่บวชพระจะบวชพระหรือบวชเณรก็ได้ละ
โออืมหนูก็เห็นแบบนั้น
อืม
บอกผมไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นพระนะจะไปไปถือเป็นเณรก็ได้
อืม ครับ
แต่ถ้าเคยบวชพระแล้วจะกลับไปเป็นเณรติดขัดอะไรเรื่องไหมพวกนี้อันนี้ก็ต้องไปแล้วแต่เรา
อืม
อ่ามันได้ทั้งนั้นแล้วก็ถือศีลให้เขา
อืม วันนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะสื่อสารกับ
เจ้าเกณฑ์ชะตา
อย่างเงี้ย เขาต้องการอะไรเขาบอกได้ไหม หรือเขาไม่ไม่ต้องการที่จะบอกให้อยากให้เขารับ กรรมกรรมนั้น
เขาพูดแค่ว่า ผู้ชายคนนี้นะ
อืม
เขาเหมือนกึ่งกึ่ง ตามเพราะกรรม แต่ก็กึ่งเมตตาเอ็นดู
อืม
เขาบอกว่าให้ไอ้หมานี่มันไปบวชสิ แล้วกรรมที่มันเคยก่ออะเอ่อเจ้ากรรมเหล่านั้นเขาจะได้รับผลบุญที่มันอุทิศให้เขา
อืม
บวชเหมือนพี่โอบอก
อืม
คือบวชพระก็ได้บวชเณรก็ได้ แต่ภาพที่หนูเห็นคือห่มผ้าเหลือง แต่หนูไม่รู้ว่าห่มผ้าเหลืองแบบสิบข้อหรือเท่าไหร่ศีลที่ถือ
อืม อือฮึ อืม
แต่ ขอให้บวช มากกว่าหนึ่งพรรษา
โอ้โฮ อันนี้อันนี้นี่เราสมมติสมมติผมผมผมพูดแทนได้กันนะถ้าสมมติว่าเขาต้องทำงานน่ะ
หนัก
มันก็ต้องกินต้องใช้เนาะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะหนูว่า
เปลี่ยนเป็นบวชบ่อยๆได้ไหม ถ้ามีโอกาส
อืม
ผมไม่รู้ผมไปต่อรองให้เขาทำไมก็ไม่รู้
มันก็ไม่ได้หรอก
มันก็ไม่ได้
เออเออ
ไม่ได้
ป่ะพี่เออ
ผมเอ่อผมบวชธุดงค์ที่วัดท่าซุงทุกปี
เออ อืม
บวชมาสองปีติดแล้วครับปีปีนี้ปีที่สามก็จะไปบวชอีกก็ตั้งใจจะมาตั้งใจจะมาชวนพี่เจกับทางนี้แล้วว่าใครเป็นเจ้าภาพผมไหม
อืม
อ่ะ
ปีนี้
อืมเดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพให้ผมเป็นเจ้าภาพให้
อ่าครับ
ทีนี้เราก็ต้องมาว่ากันใน
เอ่อกี่วัน
อืม
เรื่องของเจตนาที่เราจะบวชเนาะ
ครับ
ใช่
เพราะเวลาเราไปเราก็ว่าตามของของทางอาจารย์นะเนาะที่
ครับ
อืม
ว่าท่าทรงไว้เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
อ่าแต่เรายังไม่รู้ปัจจัยว่าเฮ้ยสิ่งที่เกิดกับเราเนี่ย เหตุที่เกิดกับเราเนี่ยมันติดขัดเนี่ย มันเรื่องอะไรเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเราเราเราก็ต้องไปสะเดาะสะเดาะกุญแจ
สะเดาะกรก่อนใช
อ่าสะเดาะก่อ่นแล้วเราก็ไปว่ากันตรงนั้น
อ่า อืม
อืม
พูดว่าเราจะให้ใครทำอะไรแล้วให้มันปลดล็อก
อืม
อ่าถ้าเราไปบวชก็จริงแต่เราไม่ไปปลดล็อกที่จะให้น่ะ
อืม
ล็อกมันก็ยังอยู่พี่เจ
ครับ
แต่เราก็ยังห่มอยู่ห่มผ้าเหลืองอยู่เพราะฉะนั้นต้องคลายล็อกเคลียร์ล็อก
อืมอืมอืมครับ อืม
นั่นแหละ หนักกว่านี้ถ้าเรื่องการทำแท้งมีหนักกว่านี้ไหม
ไปเป็นชู้ชาวบ้าน
มี
เนี่ยเดี๋ยวนี่ผม ONAIR ได้ไหมนี่
ได้เลยครับชีวิตผมชีวิตผมได้หมดเลยครับตอนนี้
ได้นะได้นะ ครับผมอ่าฮะผมขยายของความไป ไปเป็นชู้ก่อน เขามีอยู่แล้ว
คือ คือต่างคนต่างไม่รู้อ่าต่างคนต่างไม่รู้
หมายถึงเราก็มี
อ่าเราก็มีเขาก็มีอ่า
เขาก็มี ต่างคนต่างมี
อ่าต่างคนต่างมี
อืม
แล้วสุดท้ายแล้วก็ ก็อ่าก็ก็แยกย้ายกันไป
อืมฮึ
อืมนี่แหละครับสิ่งสิ่งที่มันผิดอยู่ในใจผมครับ
อืมฮึ
อ่านั่นแหละ
อ่าสิ่งที่มันผิดในใจ
หมดละ
ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่
อืม
อ่านั่งสมาธิทุกครั้งที่สวดมนต์สิ่งเหล่าเหล่านี้มันก็จะเข้ามาในใจว่าเออเนี่ยมึงทำผิดนะมึงทำผิดนะ
อืม อืม
อ่าก็คือ ที่มาเนี่ยคืออยากอยากจะมาบอกให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยมันผิดนะครับผมยอมรับหมดเลย
อ่าดีแล้วดีแล้ว
เด็ก
นี่ก็เป็นสิ่งที่ดี
ใช่พี่โอเด็กที่เขาตามพี่อยู่ห้าหกคนที่หนูเห็น มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า
ว่า
พ่อก็ให้อภัยตัวเองก่อนสิแล้วพวกหนูถึงจะให้อภัยพ่อ
คุณกำลังโทษตัวเองอยู่
ครับผมโทษครับว่าเออ ก็มันเป็นสิ่งผิดผิดในใจว่าถ้าผมย้อนกลับไปได้
ผมก็ไม่ทำ
ผมไม่ทำครับผมไม่ทำบอกเลยว่าถ้าผมย้อนกลับไปได้
อืม
ผมจะไม่ทำมันเลย
ผมอยากให้คุณลอง ลองพูดจากใจของคุณนะ
ครับ
พูดกับ เด็ก กลุ่มนี้ละกันที่คุณเคย
ทำเขา
ทำร้ายเขา
พ่อขอโทษ พ่อผิดไปแล้วผิดแบบผิดมหันต์ผิดแบบ ผิดจริงๆยอมรับผิด ชีวิตที่พ่อทำมัน มัน มันเป็นสิ่งที่ผิด พ่อจะตั้งหน้าทำตา ทำบุญทำทาน บวชให้ถ้าบวชได้ทุกปีก็จะบวชให้ทุกปี
เขาบอกว่ารู้ว่าผิด แต่ไม่อโหสิกรรมให้ เพราะพี่รู้แค่ว่าผิด แต่พี่ยังไม่คลายคำว่าผิดหรือคำว่าความผิดนี้ออกจากใจพี่ บางครั้งพี่เจ เจ้ากรรมนายเวรที่เขาอยู่กับเราเขาไม่ได้อยากอยู่กับเรานะ
อืม อืม
แต่เราต่างหากที่ดึงเขาไว้
อืม
ความรู้สึกผิดบาป
อืม
ความรู้สึกที่เราโทษตัวเอง ย่ำยีตัวเอง กดกดขี่ตัวเอง
อืม
มันทำให้ดึงเขาเอาไว้เหมือนกัน
อืม
กล้ายกโทษให้ตัวเองอะ
อืม
ถ้าพี่กล้ายกโทษให้ตัวเองได้ เขาก็ปล่อยพี่ไปค่ะ
อืม อันนี้มันคือ คือวิธีคิดแบบหนึ่งมันคือ mindset นั่นแหละ
อืมมันคือ mindset
วันวันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้ว เราชัดเจนกับความผิดของเราแล้ว คราวนี้สิ่งที่เราจะต้องทำนั่นคือสร้างความเป็นไปได้ใหม่
ใช่ ใช่ถูกต้อง
เอ่อการสร้างความเป็นไปได้ใหม่คือเราต้องตัดความคิดที่เรารู้สึกแย่ รู้สึกผิด รู้สึกโทษตัวเองอยู่ตลอดเวลา ลงไปด้วยพร้อมกับมัน
ใช่ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ให้ค่าตัวเอง ไม่ให้เกียรติตัวเอง ไม่รักตัวเอง
อืม
มันเป็นจุดที่เราจะดึงดูดเจ้ากรรมนายเวรอยู่กับเราตลอดเวลา
กลับมาอยู่ตลอด
แล้วกรรมเหล่านี้มันจะอยู่กับเรา
อืม
ทั้งตื่นและหลับ
อือฮึ
ทั้งมีสติและไม่มีสติ แล้วพี่ก็จะวังวนลูปอยู่กับลูปเนี้ยว่าไม่มีที่ไปไม่มีทางออกไม่มีใครไม่มีเพื่อนไม่มีครอบครัวมีตัวคนเดียว
อืม อืม
จิตคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายได้ไม่ครบ
อืม
แต่จิตในสภาวะที่เราปล่อยวางบางอย่างได้ มันก็จะสามารถปลดล็อกเงื่อนไขของวาระกรรมบางอย่างออกไปได้เหมือนกัน นี่คือการแก้กรรมค่ะ แต่การแก้กรรมมันทำไม่ได้ผ่านพิธีกรรมพี่เจ มันต้องผ่านการกระทำ
อืม อืม
การกระทำที่เราปรับ mindset เรา ปรับความคิดเรา ปรับความรู้สึกเรา ปรับอารมณ์เรา ปรับปรุงตัวเรา
อืม
แล้วให้โอกาสตัวเอง
อืม
เพราะตอนนี้แม้กระทั่งดวงวิญญาณที่เขาโดนพี่ทำร้ายเขายังอยากให้โอกาสพี่เลย ทำไมพี่ถึงไม่ให้โอกาสตัวเอง
ครับ
แม้กระทั่งวิญญาณที่เป็นเจ้าเกณฑ์ชะตาพี่ที่เขาดึงชีวิตพี่ต่ำดิ่งสุดๆอะ
อืม
วันหนึ่งเขายังทนไม่ไหวที่เห็นพี่ต่ำขนาดนั้นอะเขายังดึงพี่ขึ้นมาไปมึงไปทำบุญ นี่ชีวิตพี่นะ
ครับ
พี่ต้องให้โอกาสตัวเองค่ะ ไม่ใช่ให้ผีมาให้โอกาสพี่
ครับ
เพราะคนทุกคนมีกรรม
อืม
เพียงแต่เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครับ
ส่วนใจที่เราเปิดแล้วเนี่ยเราระบายออกมาแล้วเนี่ยเราก็ให้เขาไปเรื่อยๆ
อืม
เหมือนเราสำนึกอ่าเราอย่าไปอาฆาตอย่าแค้นเพราะเราเป็นตัวก่อตัวเริ่มเรายอมแต่ผมเชื่อครับมันไม่มีใครอยากจองจองล้างจองเวรกันหรอก
ครับ
อืม
เพียงแต่คุณจะถึงเขาไหม การถึงเขาไหมเนี่ยจิตคุณจะเข้าถึงเขาไหม
อืม
ใช่
สื่อสารเขาถึงเขาไหม ผมต้องบอกว่าการที่คุณอยู่ในสถานภาพตามดวงเนี่ยอยู่ในอ่าก็เรียกว่าธรรมะ
อืม
ทำบุญอันนี้ถูกแล้ว
ครับ
เพราะมันยังมีอะไรที่อยู่ติดชะงักกันอยู่
อ่าฮะ
ทำต่อไปฮะ
อืม
แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวก็ที่ติดขัดมันจะค่อยๆแต่อาจจะใช้เวลานิดนึง
ครับ
นะฮะ
โอเค
ประมาณนี้
มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
มีแล้วครับ
อ่ะ ผมอยากให้หลายๆคนที่ดูรายการอยู่เนาะ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณจะได้ไปจากวันเนี้ย มันไม่จำเป็นหรอกว่าเราต้องรู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรเราเนี่ยเป็นใคร
คือใครใช่
อ่า
แล้วเราไปทำอะไรมา
ใช่
คุณเนี่ยระลึกได้เองเลย คุณจำไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเนี่ยคือ หนึ่ง ฉันทำอะไรพลาดมาบ้าง
ใช่
อ่า
ลิสต์ไว้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเราระลึกถึงสิ่งที่เราทำพลาดหรือทำไม่ดีมาได้ อันนี้ผมมาจากมณิกาเลยนะ
ค่ะ
พอเสร็จแล้วพอเราลึกถึงได้เสร็จปุ๊บ คุณก็ทำบุญ
อืม
และอุทิศส่วนกุศลจากกรรมนั้นๆนี่แหละที่คุณเคยทำมา
ใช่
ส่งให้เขาไป
ใช
อ่า
่
อันนี้เราไม่ต้องไปหาเลย
พี่
โอ้ ฉันเป็นใครไม่ต้องไปหาคนเห็นผีว่า โอ้ เจ้ากรรมฉันเป็นใคร
ใช่ค่ะ
คุณระลึกจากตัวคุณเองได้เลย นั่นแหละพอเสร็จแล้ว
ใช่
ยังไงมันก็ต้องชดใช้
อืม
เพราะฉะนั้นใช้ตั้งแต่เนิ่นๆ ทยอยไป
อืม
ทยอยไป ทยอยไป พอวันหนึ่ง เราจบแล้ว เฮ้ย เห็นใจแล้ว ฉันไปแล้ว เขาก็กลับมาช่วยเรา
ใช่
ทุกอย่างก็ค่อยๆเริ่มเปิด ผมเชื่อว่าบุญที่คุณทำมาตลอด ยี่สิบ ปีเนี้ย ส่งผลให้คุณมาเจอพวกเรา แล้วให้คุณได้ฟัง ถ้าคุณเข้าไปลึกจริงๆ แล้วฟังเรื่องนี้จริงๆ คุณจะผ่านเรื่องนี้ไปอย่างง่ายดาย คุณทอม
ครับ
เนาะ
ครับ
โอเค แต่ส่วนเรื่องบวชเดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพให้เดี๋ยวเป็นเจ้าภาพไหม
ครับ
เป็นเป็นเป็นช่วยกันค่ะ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพช่วยกันเนาะ
ครับครับ
ครับผมอ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้น ถ้าสมมุติว่าใครมีปัญหาแบบนี้เอาจริงๆนะ แต่ผมอยากให้มาดูถึงบ้านนะ
ค่ะ
ถ้าสมมติดูไม่ถึงบ้านเนี่ย มันก็จะแก้ได้ในระดับหนึ่งอ่า แต่วันนี้โชคดีที่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรโดยตรง
ค่ะ
ก็เลยมานั่งสื่อสารกันแบบนี้ได้นะฮะ ถ้าใครมีเรื่องราวก็ลองส่งเรื่องมามีทีมงานคอยตอบให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไงเผื่อมานั่งแก้กันแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะ และยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณทอมด้วยแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ที่เอาเรื่องราวเนี้ยมาเปิดเผยให้หลายๆคนได้ฟัง
อ่า
ซึ่งผมเชื่อว่าวิทยาทานเนี้ยจะส่งผลบุญแล้วกัน
อ่า
ให้คุณทอมเนี่ยจากหนักอาจจะเป็นเบาลงได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่
และผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เอาไปเนี่ย เฮ้ยโห ฉันก็โดน ฉันก็เจอฉันก็เป็น
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่เกิดประสบปัญหานี้อยู่ เอาไปทำตาม นี่คือวิทยาทานที่ดีมากๆที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยได้ปรับปรุงตัวเองเนาะ
ค่ะ
แล้วก็แก้ไขตัวเองให้ชีวิตตัวเองได้ดีขึ้นนะครับอ่ะ
ใช่ ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Hello Solar ด้วยนะครับ
ครับ
คิดจะติดโซลาร์เซลล์ คิดถึง Hello Solar วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ฮัลโหลโซ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สู้ๆคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ับ
ะ